มาแล้วสวยไหม นี่ลองดูตรงนี้มันมืดแล้วมันมืดแล้ว ไม่ได้เปิดไฟเปิดไฟตรงไหนบ้าง เห็นไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวัน มาใหม่อันนี้มันมืดแล้ว เดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดินกลับบ้าน ไป ดูสวนดีกว่า สวนเดินออกกำลังกาย ตอนหน้านี้มันเขียวน่าเดินค่ะ มันเขียวสวย กันนะออกข้างหลัง โอ้โห อันนี้เนี่ยยังไม่ได้หน้างานนะยังไม่ใช่งานไม่เลยไปว่าโอ้โห เห็ดไอ้นู่น เห็ดหลินจือ โอ้โหอยู่ข้างบนนู่นทำไงเอาน่ะ โอ้โหอันเบ้อเร่อเลย ดูดิอันเบ้อเร่อเลยดูดิอยู่ข้างบนนู่น โอ้โห เห็ดหลินจือ สวยมากๆเลย เห็นป่ะหน้านี้มีแต่ หญ้าเขียวๆต้นไม้เขียวๆสวย ต้นอันนี้มันคือต้นอะไร โคตรสวยเลย กำลังแตกยอด ปีนี้หนาวนาน หนาวนาน นานมากๆป่านนี้ยังไม่หมดหน้าหนาวเลยเมษาพฤษภาจะเข้าเดือนมิถุนาแล้ว โอ้ พฤษภา ตรงนู้น เอางานนี้ เอาแล้วพรุ่งนี้วันหยุดไม่รู้วันหยุดอะไรก็ไม่รู้เด็ก ก็ เขาก็ ซื้อเครื่องดื่มมาดื่มกันนะเพราะวันหยุดเขาก็จะดื่มกัน ตอนนี้มันเปิดบาร์ได้แล้ว ไม่รู้จะยังไง ไอเราแก่แล้วก็เดินถ่ายรูปดู ก็จะลงไปตรงนู้นไม่ได้ลงลงไม่ไหว ไม่ลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนไปถ่ายทะเลให้ดู เพราะใส่เสื้อผ้ามาไม่เยอะไง ก็เลยไม่กล้า โอ้โห นี่ ต้นเนี่ย ถ้าเขาเจาะ เนี่ยหน้าหิมะละลาย ถ้าเขาเจาะแล้วเอาน้ำมัน ก็คือแบบน้ำมันจะหวานหอม เขาเรียกต้นกุ้ยบู อันนั้นเขาไม่น่าตัดยอดหรอก เขาทำไมตัดยอดหรอก เขาก็จะไม่ให้สูงมาก เขาก็จะตัดออก สวย ที่เด็กเล่น เอาเด็กมา ปุยโต เขาเรียกปุยโต สนามเด็กเล่นนั่น นก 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 นี่ ตรงนี้ที่เขาปล่อยหมา ให้หมามาวิ่งเล่น อุ้ย อย่าออกมาดิ ตัวเล็กฉันก็กลัวดิ นี่ตรงนั้น คือหลุม ตรงนี้คือหลุมหลบภัย มีคนขึ้นไปเปล่าวะ จะขึ้นไปถ่ายหน่อยดีไหม นี่ ขึ้นไปถ่ายหน่อย บนนี้นะคะ หลุมหลบภัย นี่ดวงอาทิตย์ โอ้ย ตรงนี้คือหลุมหลบภัยค่ะ ใต้นี่คือหลุมหลบภัย พอหิมะละลายมันก็แตกยอด แตกยอดก็ออกดอกเลย มาอยู่นี่จะ 20 ปียังไม่เคยขึ้นมาเลย เพิ่งจะขึ้นมาวันนี้แหละ อากาศมันดี อุ้ย วัยรุ่นอยู่ตรงนี้ อันนี้มันคล้ายๆกับผักขี้เหล็ก แต่ไม่ใช่ผักขี้เหล็ก วัยรุ่นเขาอยู่ตรงนู้น ไม่ใช่เขา ขึ้นไปบนนั่นกลัวไปเจอวัยรุ่น ขึ้นตรงนั้นแล้วไปตรงนู้นแล้วไปลงตรงนู้น กลัวไปเจอวัยรุ่น ก็ไม่อยากเดินลัดขึ้นไป เดี๋ยวค่อยถ่ายขึ้นไป เดี๋ยวเขาเข้าไปขึ้นทางนู้นเอา สวย ตรงนี้บ้านพักคนชรา ชราแล้วค่อยก็จะกลับบ้านค่อยแล้ว 68 แล้วปลดเกษียณ สวย อันนี้สวย ดอกไม้เขาดึงออกหมดแล้ว บ้านเพื่อนอยู่ตรงนู้น ไปตรงโน้นคือสถานีตำรวจ มันจะขึ้นไปตรงนู้น เมื่อกี้จะขึ้นไปตรงนู้นก็ ไม่ได้ขึ้น กลัวไปเจอพวกเด็กๆมันดื่มกัน เนี่ยดอกไม้ออกตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหม ยุบแล้ว เมื่ออาทิตย์ก่อนนะ ยุบแล้ว นี่ นกกระแหน่น <laughs> ต้นนกกระแหน่น นี่นกกระแหน่น แต่ยอดมัน ไม่รู้ว่าเห็นเขาเอาไปกินนะ เขาเอาไปฉาบน้ำมันกิน แต่ฉันน่ะไม่กิน ไม่เอากับใครแล้ว แค่โดนมันก็คันแล้ว แต่ว่าเวลากินแล้วมันไม่คัน อันนี้กำลังนี่เห็นปะ กำลังออกดอก เหมือนกับสะเดาเลย มันเหมือนสะเดาเลย สวย ไม่อยากกลับบ้านเลย นู่นดูดิเนี่ย คลุมผ้าขาวเต็มไปหมดเลย ดูดิเนี่ย เมื่อไหร่มันจะทำเสร็จก็ไม่รู้ โอ้ย เห็นปะ สวยไหม แต่ตัวเนี่ย ดอกเนี่ยสวย แต่ว่าหนอนเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เนี่ย เมื่อกี้ถ้าสมมุติเดินขึ้นตรงนู้นมาเมื่อกี้มันก็จะมาลงตรงนี้ แต่ทีนี้กลัวมันเจอเด็ก มันนั่งดื่มกัน เลยไม่มา นก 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 <laughs> นก เออ นี่ค่ะ มาจบอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ